องตัว
คำมันเน้นเด้
ครับผม
แต่ว่าปู่ในปู่น่ะ ปู่น่ะมักโตมันเน้นไปเด้ โตมันชี้นิ้วให้ไปเด้
คือชื่อเขาเฮ็ดสัญลักษณ์คือให้เฮาเบิ่ง
ให้เฮาเบิ่งเนี่ย
เฮาเห็น
ว่ามันเอิ้นพร้อมแหม เนี่ย เนี่ยว่า
เนี่ย เนี่ยเด้อ โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย
ปั๊บเลยชุดขาว
ชุดขาวทั้งสามเลย
ชุดขาวทั้งสาม ขาเพียแต่เพีย
โอ้
ขาวมาเบิด
โอ้ เมื่อคืน
เพราะที่ว่ามันบ่แม่นคนธรรมดา
โอ้ เมื่อคืนนี้มาแล้วต่องวด
ต่องวด
โอ้ เกือบ
นอนบ่หลับเด้ ยังว่านอนบ่ค่อยหลับ 4 ทุ่มก็บ่หลับ 5 ทุ่มก็บ่หลับ บัดสิหลับไปหลับเอาตอนเลย 6 ทุ่มไป
อ้าว พี่น้องเนาะ หลังออก 250 เข้าทั้งบนทั้งล่าง ต่องวดมาแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
พอดีหลัง 6 ทุ่มน่ะ ที่คันฝันนี่หลัง 6 ทุ่มล้วนๆ
ครับ
ครับผม
ที่ผ่านมาน่ะ
โอ้
ส่วนมากจะฝันแต่หลัง 6 ทุ่ม
ครับผม
ฝันหลัง 6 ทุ่ม มันอยู่ที่เขาตี 1 ตี 2 เนี่ย
หลังเที่ยงคืนนะครับ
เมื่อคืนนี้ก็ได้ตื่นเดิก ตื่นตี 2 ต้องลุกตี 2 ตี 2 บ่เกิน 10 นาทีนะ
โอ้ คือเวลา
นาฬิกาสิปลุกเลย
ครับผม
อันนั้นฝันแล้วบัดนี้
โอ้โธ่
ฝันมาแล้ว
โอ้ ฝันแล้ว นาฬิกาก็เลย
กำลังหลับอยู่ ฝันแล้วนะ ฝันแล้ว หูเมือแล้วละหลับอีก เพราะว่ามันฝันละนาฬิกาหันละปลุกก็เลยบ่ลุก
ครับ
หลับไปอีก หลับพอเสียบๆ แล้วก็นาฬิกาก็เอิ้นบัดนี้
โอ้ กำลังแสบพอดี
แม่น กำลังนะพอดี นาฬิกาลุกปลุก
ครับ
ยังหวันหลับ อันที่เขามาน่ะ เขามาสาม แต่ว่าผู้ขับบ่เห็นเด้ ผู้ขับพามาน่ะบ่เห็น
ครับ
เห็นแต่เด็กน้อยสามคน
นั่งอยู่ในเครื่อง
แม่น
พ่วง
แม่น แล้วถามว่า สุมาอีหยัง สุขี่รถผู้ใดมา ถาม
โอ้
ปู่ถาม ขี่รถอีหยังมา ขี่รถผู้ใดมา นั่นเด้ผู้เพิ่นขับ แต่ว่าบ่เห็นเด้ ห่างๆ เพราะมุ้ยไม้นี่คือคล้ายๆ มันบังอยู่
ครับผม
เพราะว่าในฝันปู่ผัดเล็งไปใส่แต่เด็กน้อยสามคน สามตัวนั้น ดวงวิญญาณสาม
ครับ
ดวงนั่นล่ะ ชุดขาวงามงามเด็กน้อย
โอ้
ผิวขาว
เด็กน้อยใส่ชุดขาว
ชุดขาว สามคนนั่งเฮียงกันทอกันหมด
สามคนขี่ซาเล้ง
ซาเล้ง นั่งซาเล้ง ซาเล้งคันนั้นน่ะ รถในบ้านนี่ล่ะ
โอ้
จำได้บ่
เลขบ้าน เลขรถน่ะ 3132
อืม
เลขรถน่ะ 132 แล้วว่ามันบอก มันชี้สุดข้างหนึ่ง 2 นิ้ว ข้างหนึ่งนิ้วหนึ่งเนี่ย
มันยก
มันลุกขึ้นบักหนึ่ง
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น มันลุกขึ้นแล้วมันยกมือให้เบิ่ง บ่เว้าเด้
โอ้
แต่ว่ามันก็อยู่ในเลขรถคือเก่า
มันอยู่ในรถคือเก่าเลขน่ะ
ครับ
เด็กน้อยก็สามคน
ครับ
ก็เลยตีใส่มันเดียวกันเลย 132 กับ 321 นั่นล่ะ
ครับ
312 เพราะว่ามันซี้ใช่ไหม
เพราะว่า
มันยกมือขึ้นข้างหนึ่งนิ้วหนึ่ง
ครับผม
ข้างหนึ่งสองนิ้ว
โอ้โธ่
มันลุกขึ้นเด้ บ่แม่นมันนั่งเด้ บักอยู่กลาง
แต่ว่าสามมันมาอีกแล้ว
แม่น สามคือสาม สามดวงวิญญาณมันก็ตีสามอยู่แล้ว
ครับผม
แต่บักหนึ่งอยู่กลางมันลุกขึ้นเฮ็ดจ้ะ มันเอามือสองนิ้วน่ะ
อ๋อ ผู้อยู่กลาง ข้างหนึ่งยกขึ้นยกมือให้เบิ่งเลย
ยืน
ยืน
ยืนขึ้น สองบักหนึ่งบ่ยืน อยู่ข้างๆ กัน บ่ยืน แต่สองบัก แต่ว่าบักคนเดียวอยู่กลางน่ะยืน เนี่ย นั่นว่ะ
เออ
เออ
โอ้
เว้ย
ซี้ให้ปู่เบิ่ง
เออ ยกมือ ซี้ให้เบิ่งนี่ มันเอามือนิ้วหนึ่งซี้ แล้วก็สองมือนี่
ครับ
นี่เห็นบ่
โอ้
สุมาแต่แสงก็บ่ปากถาม
เออ
มาขี่เข้ามาจอด หันหน้ามาทางนี้เด้
โอ้
ปู่น่ะยืนถามอยู่เนี่ย
ครับผม
มาพอมันหันหน้ารถเข้าไปทางกุฏิ
โอ้
ก็เลยว่า ห้วย มาให้ตะเข้าอีกตัวเนี่ยซั่นดอก
เออ
ก็ฝันแล้ว แล้วก็หูเมือเลย
ครับผม
ก็บ่แม่นหูเมือแล้วลุกเด้ มันก็จะอยากหลับไปอยู่ในกากระปุกนะ อยากหลับไปแน่อยู่ในกากระปุกต่อ ลุกขึ้นมา ก็ตีเลขรถนั่นล่ะ เลขรถมัน 132
32
แล้ววันนี้โตที่มันยกมือนั้นเป็นหนึ่ง ข้างหนึ่งนิ้วหนึ่ง ข้างหนึ่งสองนิ้ว มันมานำกันสามคน
มาด้วยกันสามคนขี่รถสาม
เออ ขี่รถซาเล้งสามล้อ
สามล้อ สามล้ออีก
ขี่รถพ่วง
ซาเล้งสามล้อ
ซาเล้ง
มันก็ตีบ่ยากดอก
ครับ
มันก็เด็กน้อยสามคนก็สามสาม บัดนี้มันยกนิ้วข้างหนึ่งนิ้วหนึ่ง ข้างหนึ่งสองนิ้ว ก็เป็นปู่น่ะตี 312
312
แม่น อันที่มันยกนิ้วเด้
ครับผม
แล้วบัดนี้เลขรถน่ะมัน 132 มันก็นำกันนั่นล่ะ มันอยู่คนละหลักซื่อ
อันเลขรถปู่ก็เห็นอยู่ในฝันเลย
มันเลขรถอยู่นี่ประจำ
โอ้โธ่
แล่นมานี่ประจำมาเถอะ
เออ รถอยู่ในบ้านประจำ
โอ้ รู้จักอยู่แล้วว่ารถคันนี้เป็นรถไผ
เออ รู้จักว่ารถคันนี้รถผู้ใดอยู่
แต่ผู้ขี่มานี่ยังเป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อย เด็กน้อยสามคน
เด็กน้อยสามคนชุดขาว
ชุดขาว
โอ้ โอ้
ชุดขาวกำลังพอดี เด็กน้อยบ่คันแม่นเปรียบเทียบสิอยู่ประมาณ ป.2
โอ้ น้อยอยู่ตัวนี้
เออ
เนาะ
เข้าเรียน ป.2
8 ปี
มาด้วยกันสามคนพี่น้องเด็กน้อย เนาะ มีผู้หนึ่งยกยืนขึ้น
ยืนขึ้น
ยกมือนิ้วขึ้นพี่น้อง ข้างหนึ่งสองนิ้ว
ข้างหนึ่งสองนิ้ว ข้างหนึ่งนิ้วหนึ่ง
ข้างหนึ่งเป็นนิ้วเดียวพี่น้อง
ข้างขวานิ้วหนึ่ง ข้างซ้ายสองนิ้ว
แต่ว่าผู้ยืนอยู่กลางเป็นผู้ยก
ผู้ยืนอยู่กลางยืนขึ้นแล้วยก เนี่ย เนี่ย ซั่นว่า มันว่าเนี่ย เนี่ยแหม
เออ เนี่ย เนี่ย
บ่ได้ว่าแนวอื่น ว่าตัวเนี่ย เนี่ย เนี่ย ให้เขาเบิ่งหั่นนะ
ให้เขาเห็น
ให้เขาเห็นน่ะ เขาว่ามันเลื่อนขึ้นแล้วล่ะ บักสองบักก็นั่งอยู่หั่นล่ะ
เออ
บ่ติงบักสองบักนั่นน่ะ
ครับผม
ยกตะบักกลาง ลุกขึ้นตะบักกลาง ลุกแล้วก็ยกนิ้วขึ้น
ครับผม
ข้าง มันอยู่ข้างนั่น ข้างนั่นมันอยู่ฝั่ง ยกข้างนี้สองนิ้ว แล้วก็ข้างขวานี่นิ้วหนึ่ง
ครับ มันสิบ่สามอยู่กลางบ่ปู่
ระหว่างเลขสามตัวนี้ล่ะที่ได้ปิ้นไปปิ้นมาอยู่ แม่นบ่
แม่นแม่น
เพราะว่าบักอยู่กลางเด้ บักผู้ยกนิ้ว
เออ ยกขึ้นให้เบิ่งสามเด้
เออ นี่แหม มันยกบักอยู่กลางนี่ คือจังสมมุติว่าโต๊ะนี่ผู้หนึ่ง
ครับ
อันนี้ผู้หนึ่ง บักอยู่กลางยืน ยืนแล้วก็
ยกขึ้นให้
ยกนิ้วเนี่ย เนี่ย มันวางเนี่ย
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เอาหมุนเอาอยู่นี่แล้วเนาะ 231
ปู่ก็เลยตี
132
คนสามคนนี่เป็นสามแล้วแม่นบ่
ครับ
แล้วบัดมันยกนิ้ว มันยกหนึ่งกับ
แม่น
หนึ่งนิ้วกับสองนิ้ว มันก็หนึ่งกับสอง
คือมัน
อาจจะเป็น 123 ก็ได้
เขาโชว์ตัวนี้อยู่แล้ว
แม่น เขาโชว์ตัวนี้
เขาโชว์ตัวยกนิ้วอยู่แล้ว
คันสิรวมใส่กัน ตองสาม
ครับ
131 ก็ได้ แม่นบ่คันสิรวมแบบนั้น
ครับ
ครับ
หนึ่งคนนี้ หนึ่งคนนี้ บักนี่ยก
สองกับหนึ่งนี่
สองกับหนึ่งนี่
ก็เป็นสาม
เป็นสาม
เอา สี่เที่ยวเด้อครับ
แต่ว่าปู่เขามัก ปู่น่ะตีเสร็จตัวเลขที่มันตีนี่คือตีคนสามคน
ครับผม
กับนิ้ว กับยกนิ้วให้นี่ มันเป็นแล้วแหละหนึ่งกับสอง กับคนสามคนมานำกัน
ครับผม
ก็ 312 ปู่ตีเป็น
เอา 312
312
มันตรงกับ
บ่ต้องตรงกับไผดอก
บ่ตรงกับหยังบ่
312 321
โอ้
มันสามอยู่แล้วเนาะ
เลขรถมันก็ 132 เลขรถ
132
เลขรถคันนั้นนะ
โอ้ เลขรถคัน 132
แต่ที่คันที่เขาขี่มาน่ะ
ครับ ครับผมครับ
132
แต่ว่าให้ตัดเด้อพี่น้องเด้อ ให้ตัด
เลขรถ 132
หมุนเอาอยู่นี่ละ
เอาตรงกันตัวตรง
เออ ตรงกันตัวตรง
132 พี่น้อง
132 รถที่ขี่มาน่ะ
ครับผม
132
132
ซาเล้งรถอัน <coughs> บ่มีหลังคา มีคันเดียว ที่เขามาวัดประจำ
ทำได้รถ
เห็นฮอดรถ ลักษณะรถพุ้นน่ะ
ครับผม
เห็น
จักเลยเตี้ย
เห็นฮอดตัวรถ ก็สิว่า โอ้มันก็สัตว์บัดนี้จังซั่นน่ะ
แต่ว่า ปู่เพิ่นตีไว้คือ 312 เฮาสิไปหมุนอยู่หั่น หมุนไปหมุนมาอยู่หั่นล่ะครับพี่ผม เป็นไปได้เบิด 123 321 อิหยังว่ากันไปนะครับเนาะ โชคๆ มันๆ ครับ เอฟซี ครับผม
เอาตัดเอา 12
12
แล้วก็ 32 32 31 พี่น้อง เห็นไหม เนาะ ตัดให้เลยพี่น้อง ตัดให้ไว้เลยเนาะ คือจังมาหันตัดให้ 50 52
เข้าตรง
เนาะ ครับผม งวดนี้ 132
ครับ
ก็ตัดให้ 12 32
ครับ
31
แล้วก็ 31 พี่น้อง เนาะ มีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ
อยากตัดว่าได้สามตัวก็เอาสามตัวไปเลย
พิจารณาเอาพี่น้อง
ครับผม
เนาะ
ตัวตรงมันน่ะเลขรถน่ะ 132 เลขรถ
ครับผม
132 คันตัวตรงที่ว่าเด็กน้อยสามคนนั่นน่ะ ตี 312 สามคนน่ะ เป็นสาม
เออ มันสามอยู่แล้ว
แล้วก็มันชี้ข้างหนึ่งนิ้วหนึ่ง ข้างหนึ่งสองนิ้ว ครับ กันหนึ่งกับสอง
ครับผม
ก็ได้ตีเป็น 1 312
ครับผม
สามคนกับ 12 22 คือนิ้วมันชี้ให้เบิ่งเนี่ย เนี่ย เนี่ย
โอ้ ยกให้เบิ่ง
เออ มันยื่นขึ้นเนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้ มึงมาอีก ดีแล้ว มึงมาซะหน่อย ว่าอยู่คันนอนบ่หลับเนี่ย มันสิเป็นแบบนี้ โอ้ นอนบ่หลับ มื้อแลงนี่ คืนนี้
ครับ
สิมีอันแนวเข้ามาหา
โอ้โห
แม่นอีหลีวะติ
แม่นเด้
โอ้
ก็ได้ลุกมารับล้างหูบนก็ตั้งกันนอนต่อล่ะ
ครับผม
มันก่อนตี 1 อยู่ดอก อยู่ประมาณนี้ล่ะ ว่าเลย 6 ทุ่มเข้ามาตี 1 กว่านี่ล่ะ
ครับผม
ก็ฮู้เมื่อละ ก็ฝันแล้วล่ะ เออ ตีเป็นซั่นล่ะ
เออ
32 12 31 นี่ นี่คือตัวตรง
ครับผม
แต่กลับมันแล้วแต่สิกลับบ่กลับ
แล้วแต่สิเฮ็ด ได้ให้มาแค่นี้
แต่ส่วนหลายออกตัวตรงนี้แล้วเนาะ
แต่ว่า
ว่าอันนี้ชุดต่องวด
มันก็ถึงก็เอาแน่บ่ได้
ครับ
แม่นเพราะเพิ่นตัวตรงตัวกลับเฮาเอาแน่มันบ่ได้ดอก
เออ แม่นครับผม เฮาก็หมุนเอาอยู่หั่นละ
เฮาหมุนเอานั่น ก็บ่ได้หลายตัวอย่างเลขนะ เลขสามตัวคือเก่า
ครับ
ถือว่าเขามาให้สามตัวเท่านี้เดี๋ยวนี้
แม่น แม่น
แม่นบ่
แม่นครับ มาสามคน
มาให้สามตัวเท่านั้น เขาบ่ให้ เขาบ่ได้มาเอาตัวอื่นมาวน แล้วก็ขี่รถเลขนั่นมา
เออ
ก็ที่ว่าน่ะ
ครับ คันอื่นก็มีบ่ขี่
คันอื่นบ่ขี่มา ขี่ซาเล้งเฮียงนั่งเฮียงกันมา
ครับผม
แคปหน้าจอพี่น้อง
เอา FC ครับผม ได้ต่องวดเลยนะครับ FC ครับผม ยังไม่ขยายความนะครับ
ตัดได้แค่นี้ได้เพียงเด้อ
แต่ว่าก็รอสรุปเด้อ
ครับ มันเป็นคลิปต่องวด
มันคลิป มันฝันต่องวด
ครับ ฝันต่องวด
มันต้องรอสรุปว่าพุ่น
แคปหน้าจอ แคปหน้าจอครับ
ใกล้ๆ คืนสุดท้ายหรือคืนสุดท้ายอีก
ครับผม
ว่าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ทันทีเลยครับ FC ผม ออกเมื่อใดปุ๊บสั่งรอเลย มีเท่าไหร่เหมาหมด
ฝากตอน FC ครับ